สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ About Tech Learning Center นะครับ เจอกันแบบนี้นะครับในกลุ่ม About นะครับ แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับผมทุกวันจันทร์แล้วก็วันศุกร์ตอนหัวค่ำนะครับ มาพูดคุยกันสบายๆฮะเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ เกี่ยวกับ cryptocurrency เกี่ยวกับการเทรดต่างๆนะครับ ก็ NFT ด้วยนะครับโอ้มากมายเลยเราได้คุยกันอย่างนี้มาตลอดนะหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็ใครที่ดูใน YouTube นะฮะถ้าเกิดคุณอยากเข้ากลุ่มใน Facebook ก็สามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้ จะมีลิงก์เข้ากลุ่ม About อยู่นะครับผมขอเข้ามาได้เลยครับ เข้ามาได้ฟรีนะมาเรียนรู้เรื่องต่างได้ฟรี รวมทั้งมีสอนเรื่องของ robot trade ด้วยนะครับ ก็เป็นแบบ Day Trade นะเทรด spot ไม่มีพอร์ตแตกนะแต่มีติดดอยแน่นอนนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเรียนแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้คุณก็เสียค่าเช่าเองเป็น USDT นะครับผมก็รับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับ นะส่วนใครที่อยากจะเทรด Forex นะอยากศึกษาเรื่อง Forex ตั้งแต่พื้นฐานนะครับแล้วก็อยากได้เครื่องมือดีๆฮะไปช่วยในการเทรดทำให้ลดความเสี่ยงที่จะพอร์ตแตกลงนะดูแลต้นทุนของเราได้ดีขึ้น มีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นนะครับ มันพูดง่ายคือมันเหมือนแบบเป็นโปรแกรมที่รวบรวม indicator ต่างๆ แต่ทำออกมาแล้วให้เราใช้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เข้าไปเรียนรู้กันได้เลยนะครับ ในกลุ่ม V Army ซึ่งก็ให้ลิงก์ไว้แล้วใต้คลิปนี้เช่นกันใน Facebook นะฮะ ไปเจอกันได้นะครับผม เรียนรู้ฟรีเช่นกันนะ แต่ถ้าจะใช้ก็มีค่าเช่าใช้บริการเช่นกัน ไม่แพงครับ ถูกมากบอกเลยนะ ดีด้วย และตอนนี้ในประเทศไทยต้องบอกว่าในประเทศไทยเลยนะ ยังไม่มีใครมีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วถ้าพูดถึงในโลกนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ดีมากๆ ระดับโลกเช่นกัน ระดับโลกเช่นกันนะพูดง่ายคือฝรั่งบางประเทศก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน แต่มันไม่ได้แปลว่าดีที่สุดนะครับ แต่ก็มีบางอย่างบางเทคนิคที่ จดสิทธิบัตรอะพูดง่ายเลย เจ๋งว่างั้นเหอะคือ Copy ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปดูก็แล้วกันในกลุ่ม V Army นะครับผมมา วันนี้เราพูดถึงเรื่องของมาเริ่มต้น Mint NFT Music กันเถอะทำไมชวนแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวของ NFT เป็นอะไรที่เฮ้ยน่าสนใจมาก แล้ว NFT Music หรือเพลงเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่มาใหม่ครับ แล้วมันก็ ยังไม่ได้เยอะจนเกินไป ตอนนี้ NFT ที่เป็นรูปภาพมันเยอะใช่ไหมครับ เป็นไอเทมในเกมนู่นนั่นนี่ แต่พอเป็นเพลงนะ บางคนทำเป็น MV ก็มีนะ แต่ว่าบางคนก็ทำเป็นแค่เป็นไฟล์เพลงเหมือนอย่างพิติกชิโร่อย่างเงี้ยฮะ ก็เป็นเพลงออกมานะครับ ใครสนใจอยากทำ NFT ที่เป็นเพลงนะฮะ คุณก็สามารถเข้ามาศึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ในเว็บนะครับ ซึ่งเว็บนี้ชื่อว่า srgram.app ซึ่งเป็นเว็บที่ผมอ่ะ ก็ได้ทดลองใช้แล้วก็เนี่ยทำคอนเทนต์มาสักระยะแล้วนะ เกี่ยวกับไอ้เจ้าตัวนี้ผมไม่ใช่เจ้าของนะ ต้องบอกก่อนผมไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่ผมเป็นคนทำเพลง แล้วพอผมเห็นว่ามันมีแพลตฟอร์มที่มันเป็นของคนไทย สามารถ mint NFT เพลงออกมาได้ในราคาที่ไม่แพงฮะค่าแก๊สถูกนะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแสงสว่างของวงการเพลงในประเทศไทยได้เช่นกัน ถ้าใครอยู่ในวงการเพลงฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ดูให้ดีๆ หรือจะส่งต่อเพื่อนๆที่อยู่วงการเพลงด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปทดลองด้วยกันเดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวผมแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับหน้าจอ ผมไปลองดูกันเลยฮะที่ SrGram นะฮะเนี่ย srgram.app ปึ้ง เข้าไปเลย โอเค นี่ฮะพอเข้ามาปุ๊บนะครับ นี่มันก็จะถามหากระเป๋าเลย เพราะมันเป็นเว็บ3ครับ เว็บ3คืออะไร ก็คือเว็บที่ใช้อยู่บนบล็อกเชน มันต้องใช้ wallet นะ wallet ในการที่จะเข้าไปใช้นะครับเดี๋ยวผมขอใช้เป็นเจ้า BSC กันแล้วกันนะครับ จริงๆ MetaMask ก็ใช้ได้นะครับ เราก็ใส่ password โอเค อ่ะเขา request นะฮะ request ตัว wallet มาถึงตรงนี้ อันนี้ต้องบอกว่า เดี๋ยวนะ โอเคสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมลองก่อน คืออันเนี้ยผมอะปกติอะมันเข้าได้เลยนะ แต่ผมอะไปเชื่อม wallet เนี้ยเอาไว้ใน Ledger มันเลยนี่คือความเจ๋งฮะ มันปลอดภัยมาก ผมจะให้ดูเจ้าหน้าตา Ledger ก่อน เดี๋ยวนะ นี่ฮะ นี่คือถุง Ledger ของผม นี่มันเป็นแบบนี้ไง เนี่ย คือพูดง่ายคือผมเก็บกระเป๋า เก็บรหัสกระเป๋าเอาไว้ใน Ledger ครับ มันจึงปลอดภัยมากๆ ใครไม่มีไปหามาใช้ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอเสียบก่อนนะครับ เราก็ต้องเสียบไอ้นี่เข้าไป แล้วก็เสียบเข้าไปกับคอมของเรานะครับ ชวบนี่ฮะ เสียบแล้วไฟขึ้นเห็นปะมีไฟขึ้นนะครับ ผมต้องใส่พินก่อน โอ้ หลายชั้นมากบอกเลย เนี่ย ฉะนั้นไอ้พวกแฮกเกอร์มันแฮกเราไม่ได้ง่ายๆหรอกบอกเลยนะครับ โอเค ready เรียบร้อยนะ เรียบร้อยละ คราวนี้ผมต่อแล้วนะไปเราจะไป connect กัน เปิดหน้าจอกลับไป connect ปึ้ง เยี่ยมฮะ มันได้แล้ว โอเค ผมเข้าได้แล้วนะฮะ ผมเข้าได้เรียบร้อยแล้ว นี่ฮะพอเข้ามาในนี้ปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะมีเนี่ยฮะคนที่เขาแบบมาเริ่มมิ้นเพลงแล้วผมก็มีนะฮะนี่ไงผมมิ้นเพลงเอาไว้ฮะ มีเพลงคนดีแล้วก็วันของเรานะครับ ใครที่อยากได้นะครับเข้าไปดูได้เลยผมลองเปิดนี้ให้ดู นะ ในวันของเรานะฮะตอนนี้ราคาเพลงแค่150 บาทเองครับคุณได้เป็นเจ้าของนะเราสามารถฟังเพลงได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมลองกดดูซิมันเสียงออกไหม เสียงออกเสียงออกนะครับไปลองฟังกันดูก็แล้วกันฟังนี้ได้นะหรือจะฟังใน YouTube ก็ได้ YouTube ก็คือฟังฟรีอยู่แล้วอันนี้ถ้าจะเข้ามาฟังคุณต้องมี wallet เข้ามาฟังได้ฮะยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะคุณเข้ามาฟังได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยคุณสามารถที่จะมากดซื้อได้นะตอนนี้ผมมากด buy ได้นะฮะผมขายอยู่นะฮะ 0.02 BNB นะครับ 0.02 BNB แล้วก็คุณก็สามารถมาสร้างโปรไฟล์ของคุณนะมาสร้าง NFT ในนี้ได้ ซึ่งผมเนี่ย ทำคลิปสอนเอาไว้นะครับทำคลิปสอนเอาไว้นะครับ ก็ ดูได้นะฮะใน YouTube เลยของ SrGram นะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมนะ เอาลิงก์ ผมเอาลิงก์ก็แล้วกันของทาง SrGram ของช่อง YouTube SrGram นะ มาใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้คุณจะได้เลื่อนลงไปแล้วก็กดเข้ากันง่ายๆดีไหมดีไหมดีป่ะ <laughs> หรือเดี๋ยวผมอาจจะ ทำลิงก์อะไรสักอย่างเอาไว้ที่หน้าคลิปนี้ก็แล้วกันให้คุณเข้าไปดูกันก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าอย่างตามนั้นยังไงก็เดี๋ยวมีทางให้คุณเข้าไปดูที่ SrGram ได้แล้วคุณก็ไปลองทำกันดูฮะจริงๆนะคุณจะได้แบบ ใช้กันได้แบบ ง่ายๆนะครับเราทำตัวอย่างไว้ให้หมดแล้วนะครับหรือคุณจะ search เองก็ได้ครับเนี่ย SrGram นะฮะเนี่ย หาตัวเนี้ยนะฮะเนี่ยฮะ SRGRAM นะฮะ SrGram หาไม่ยากครับใน YouTube ก็หาเจอนะครับมันมีแฟนเพจใน Facebook ก็มี นะครับแล้วคุณก็ลองเข้าไปเนี่ยมันก็จะมี ให้เราได้แบบ ได้ใช้นะครับ มากมายเลยได้เลือกแบบมีเพลงของหลายๆคนเราซื้อได้แล้วก็มิ้นเพลงได้นะครับเนี่ยครับก็มีไฟล์ต่างๆทำออกมานะ ก็ยังอยู่ในช่วงของการ พัฒนาในช่วงแรกครับแต่บอกเลยว่า ผมว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะของวงการ NFT ในเมืองไทยนะครับเนี่ยอยากให้หลายๆคนเนี่ยลองไปใช้กันดูนะเพลงผมก็มีอยู่ในนั้นนะครับ ก็มีน้อยนะไม่เยอะนะฮะทำไว้19 copy ต่อเพลงนะฮะแล้วก็ปกจะแตกต่างกันไปบางปกผมทำไว้เพลงเดียวอะไรเงี้ยแล้วแต่นะฮะก็ทดลองคือพูดง่ายๆคือถ้า คุณคิดซะว่ามันคือสินทรัพย์คุณซื้อเก็บเอาไว้วันหนึ่งถ้ามันเกิดมีมูลค่าขึ้นมา มันก็ ไม่รู้สินะครับ อันนี้ก็ลองไปดูก็แล้วกันนะครับ ผมก็ยังใหม่กับวงการนี้มากๆ แต่ก็พยายามทดลองทำอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมก็หวังว่าจะมี ศิลปินหลายๆคนในวงการเพลงนะฮะทั้งศิลปินใหม่ศิลปินที่โด่งดังอยู่แล้วเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้ผมว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะครับ ยังไงก็ลองไปดูกันก็แล้วกันนะที่ srgram.app นะครับผมโอเคนะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ได้มาอัปเดตให้ทุกคนได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ยังไงก็ฝากกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ About Tech นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งช่อง zacknowbody ไว้ด้วยนะครับผมยังไงก็ถือว่า support กันกันละกันนะครับ เจอกันใหม่นะวันศุกร์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ